กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อ พบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้กำลังมาป่ามาโคกเนาะ มาเลาะหาเห็ดหาหน่อไม้ เห็ดตาบก็เอา เห็ดหยังก็เอาเบิดป่าลุงเอ้ย มากับลูกกิ๊กกี้ ลูกกิ๊กกี้ยังเข้าหาหน่อไม้อยู่ป่าเนาะ เอ้า มาหน่อย มานำ
สบายดีป่าลุง
เอามาใส่เลย
หน่อไม้สองอันป่าลุง
หน่อไม้น้อย พี่น้อง อันนี้มันเห็ดหยังพี่น้อง ป้า เหลืองเอิ่มเติม เออ อย่าบี้มันลูก มันยังอ่อนอยู่ เอาเมือปิ้งกิน เออ หลายอีหลี ผู้ร้อยเป็นหมู่อยู่ผู้ ป้าโธ่ หาหน่อไม้เห็ดหยังก็เอาเบิดป่าลุงเอ้ย ตัวมันอ่อนยัง ตัวนั้นมันก็ยังบ่ได้เฒ่า
น้องแม่
เอาโลด
พาป่าลุง เมาเห็ด ชื่อมันน่ะ ชื่อเห็ดหำ
หำพาน
ป่าลุง
หน่อไม้เฮาก็เอา เห็ดเฮาก็เอา เอาเบิดทุกชนิดเลยป่าลุง เออ มันอยู่หม่องเป็นแปนเอาเลยเนาะ ผู้ดอกหนึ่งอยู่ทางนั้น ต้นไหนร้อยนั่น ทางตีนนั่น ผู้ทางหนึ่ง หำพานป่าลุง น่ะดอกหนึ่ง หน่อไม้ก็คืออึดแท้เนาะ หน่อไม้หลังจากบ่ได้หากะโดนเติบแล้วป่าลุง มาหาเบิ่งเพราะว่ามีแต่ฮอยคนเอา หน่อไม้ป่าลุง มันขึ้นเหี่ยวเนาะ มาบูป่าหน่อไม้นำกันเด้อป่าลุงเอ้ย
ไม่อึด
น่ะร้อยแหนงมันน่ะเอาเนี่ยลูก ตอนมันออกในขางเอาโลด เออ หน่อไม้ก็เริ่มอึดแล้ว ตอนเฮามาตอนนั้นน่ะมันหลายๆเนาะเลยเนาะ
ไปแม่แหนงมันน่ะ
บ่เอาก็อย่าปะ
นี่ฮอยคนสับนี่ใหม่
แม่น หาถ่าพ่อใหญ่จ่อยพี่น้อง พ่อใหญ่จ่อยสิมาลัดเอาเด้น่ะหน่อไม้ ก็ทางผางพู้นละ พ่อใหญ่จ่อยสิมาลัดเอาอยู่ข้างนาเขาเจ้านี่เนาะ พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นมักสุดใจแกงหน่อไม้ ผู้แหนงตัวเดมันขึ้น ลอดเปล่าเนี่ย หมุนป่าน้ำลูกกิ๊กกี้ได้พี่น้อง บ่ต้องซับดอกฮักโลด เลาะป่าเลาะดงมีแต่ยุงป่าลุงเอ้ย แม่ใหญ่จื้นจนว่า คันเอาลูกกูเมือนะ บ่มีแนวอุดยุงนะ อย่าเอาเมือได้ เพิ่นว่า ยุงหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปกติยุง กิ๊กกี้หมุนกอหน่อไม้ป่าลุง กอได้คนบ่หาก็มีพอได้ กอได้คนหาก็พอได้ป่าลุง
สามแหนงป่าลุง
มีแต่ส่ำนี่แหละป่าลุง เพราะว่าหน่อเนี่ยมันเขาเอาแต่เช้าเนาะ เอามาสวย กิ๊กกี้หมุนกอหน่อไม้ป่าลุง
ป่าลุง หน่อไม้บงป่าลุง
เอาลงมาลูก คิดเห็นบักอ้วนเล่นน้ำป่าลุง มันมักเล่นแถวนี้ ปาไปเบิ่งดอนนี่ก่อน ต่อมืออีนางได้ร้อย เอาให้มันเบิดเอากว่าลูกหั่นน่ะ ต่อมือนี่ พี่ ห้วยห้องคลองบึงพี่น้อง น้ำไหลตาดตาด สิไปได้บ่บาดนี้ร้อย ฮะ
ได้
ไปได้บ่ โอ้ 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 อย่าจับน้องแม่ตี กำลังย่างพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้ละป่าลุง กิ๊กกี้หลอดปลาหน่อไม้ป่าลุง แต่คือเสียงฝนกับปานนี้ป่าลุงเอ้ย เบิ่งคักๆ ดูลูก มีอันเดียวเนี่ยบ่
มีอันเดียวก็จืด
ลุ่มได้มีบ่
บ่ ตอนนี้กำลังบืนลงป่าลุง ปาโถ
สบายดีพี่น้อง
ปา โอ้โห
โอ้โห
อันบักใหญ่เลยป่าลุง
แม่งเดียวหนึ่งร้อย ค้นหาพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็บ่อยากมี <laughs> ไปหาหน่อไม้กับหน่อไม้บ่พอแกงพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มคิดเห็นแต่ก็หน่อไม้สังไพ่แม่ใหญ่มิ่ง <laughs> ขอหน่อยเด้อแม่ใหญ่มิ่งหน่อไม้ ลูกหลานจะไปกินนี่แหละ หาหน่อไม้จนบ่พอหอดแกงแม่ใหญ่เอ้ย เพิ่นปลูกว่าหายกะ มีแต่แม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละเบิ่งเนาะพี่น้อง กินเนาะปลูกไว้ให้ลูกเต้ากิน เฮาก็สิหักเอาหน่อไม้อันนี้เลยตืมให้พ่อใหญ่จอยมาแกงพี่น้องเลย หน่อไม้อันนี้ก็แซ่บคือกันแหละ มันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่หักเอาแล้ว พอน้องแก้มบุ๋มเพิ่นไปซื้อกระสอบมาใส่ถ่านปลาลุง ถ้าเพิ่นมาพ่อนี่เพิ่นสิว่าเอาแล้วนี่ เพิ่นสิว่าโอ้ยหักไปเห็นยังอีกแล้ว หาหน่อไม้ได้จังบ่พ่อแกงเพิ่นสิว่าแหละ หาหอบที่ปลาลุงเอ้ย มองเขาเคยได้ก็บ่ได้เนาะไปเมื่อนี้นะ โอ้ย จักเหม็นยังเอาโลดปลาลุงหกขนาด เบิ่งกอตัวนี้ต่อเนาะ เอาบ่หลายดอกปลาลุง เอาจากสองสามหน่อ ว่ามันกระดันเอาไว้ย่างอัน กระดันเอาสิซับเอานี่แกงหมดแหละ เอ้ยเอ้ยนี่ นี่ปลาลุงตื่มกัน หาก็ได้สามอันเนาะ สามอันกับพ่อแกงแล้วครอบครัวหนึ่ง เสียงปลาบ่อนในนาปลาลุง ดังวึมวึมเนาะ ปลาห่อน เมื่อยแห้ง บรรยากาศ เมื่อยลกพักแหวนปลาลุงลกหญ้า หญ้าในหน้าโคตรลายเลย ป้า เฮาบ่เคยรู้เคยเห็นว่าหญ้าลายปานนี้เนาะ ลายขนาดเลยปลาลุงเลย โพดกะโพ เอาเลยป้าลุงเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ เฮาก็ลางเทื่อก็เว้าผิด ลางเทื่อก็เว้าถืก กะติเตือนเข้ามาได้เด้อป้าลุงเด้อ สบายดี หน่อไม้ ได้ส่ำนี้แหละป้าลุง หน่อไม้ก็ได้